นามัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ มาเจอกับแอดอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูร้านขนมค่ะ แต่วันนี้เปลี่ยนไปนะคะ ไม่ได้พามาดูร้านขนมของเบงกอลีนะคะ แต่เป็นร้านแบบนี้เขาเรียกนอนเบงกอลีเนาะ เท่าที่ดูก็คือ เป็นร้านจากทางอินเดียเหนือค่ะ ดูหน้าตาก็น่ากินเนาะ วันนั้นน่ะแอดไปทำธุระค่ะ แล้วก็มาเจอร้านนี้กำลังเปิดใหม่ค่ะ เปิดได้ไม่กี่วัน พวงมาลัยติด ไว้หน้าร้านด้วยนะคะ ก็คือแสดงว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่ เนี่ยแอดก็เลยเดินเข้ามาดูค่ะ ว่าเขามีอะไรขายบ้าง หน้าตาสวยเชียวนะคะ ขนมของเขาเนี่ย แต่ว่าอย่าถามแอดนะคะว่าอันนี้ชื่ออะไร รสชาติเป็นยังไง เคยชิมบ้างค่ะ เป็นบางตัว แต่ว่า จำชื่อไม่ได้เลย อันไหนเป็นชื่ออะไรเนี่ย มีส่วนน้อยค่ะที่จะจำได้บ้าง อ่ะที่จำได้อย่างในถาดอันนี้นะคะ เป็นถาดอุ่นร้อนเนาะ ด้านซ้ายมืออันนี้เรียกว่าฮาวาแครอท แล้วก็ด้านขวามืออันนั้นเป็นกุหลาบจามุน นี่ค่ะ ในร้านก็จะมีขนมนะ บรรจุแพ็คเอาไว้ ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้เลย มีทั้งขนมที่แบบทำใหม่ๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นขนมแบบแห้ง เหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญของฝากค่ะ แอดยืนเลือกนะคะ คิดว่าแอดจะเลือกอันไหนดี หน้าตามันสวยเนาะ มีแผ่นเงินแผ่นทองติดไว้ด้านหน้าด้วย ส่วนอันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เป็นน้ำตาลนะคะ เป็นแป้งผสมน้ำตาล แล้วก็มีกุหลาบ เป็นกลีบกุหลาบอยู่ด้านบน เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะคะว่าตกลงแล้วแอดเลือกอันไหน เลือกอันไหนไป เดี๋ยววันนี้แอดมีนัดกับคนอินเดียค่ะ เดี๋ยวเราจะดวลน้ำชากัน <laughs> ฝั่งนี้เขาเรียกว่าขนมนำกินนะคะ ก็คือเป็นขนมแบบ เป็นแป้งนะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆอย่างเงี้ย สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรบ้างเงี้ยนะคะ ผสมมาซาล่า ไว้กินคู่กับน้ำชา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมทางอินเดียเหนือค่ะ มีเนี่ยเห็นไหมมีเม็ดทับทิมด้วยอะไรด้วย หน้าตาสวยน่ากินชะค่ะ สุดท้ายเฉลยค่ะ แอดเลือกชิ้นนี้ค่ะ ดูน้องเป็นสีกุหลาบนะ แล้วชิ้นก็ไม่ใหญ่มากด้วย ถ้าใครรู้ว่าขนมนี้เรียกว่าอะไร ช่วยบอกแอดด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ นามัสเต ตาตา บ๊ายบาย